ลูฟี่ใส่แมสด้วยครับทุกคนจังหวะนี้ แต่ผมงงอย่างนึงครับทำไมเรามีดาบวะ ทำไมผอ.โรงพยาบาลมีดาบวะเนี่ย <laughs> สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราอยู่กับ map ผอ.โรงพยาบาลนะครับทุกคนนะก็คือเราจะสร้างโรงพยาบาลขึ้นมาด้วยมือของเราเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่อย่างเช่นแบบนี้เลยอันนี้ก็คือโรงพยาบาลของคนอื่นนะครับทุกคนนะนี่นี่เขาสร้างกันอยู่นะครับและนี่ก็จะเป็นโรงพยาบาลของ JOETHz นะครับทุกคนนะพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะสังเกตดูนะครับมันก็จะมีเจ๊คนนี้อยู่นะครับเป็นพนักงานบัญชีของเรานะครับนี่เงินขึ้น แบบรัวๆเลยนะครับเราก็วิ่งเข้าไปสังเกตดูเงินของเรานะครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะกดเข้าไปนี่ เราก็จะได้รับตังค์กับเจ๊คนนี้นะครับมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับเราสามารถจะเพิ่มตังค์ตรงนี้ได้จากตรงนี้เนาะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เราก็จะมีพนักงานนะครับน่าจะผลิตยาขายนะครับผมว่านะอืม ยาอะไรไม่รู้นะ <laughs> แต่ผมงงอย่างนึงครับทำไมเรามีดาบวะ ทำไมผอ.โรงพยาบาลมีดาบวะเนี่ย <laughs> ก็คือทุกคนน่ะ พนักงานของเรานะครับก็จะผลิตยาพวกนี้นะครับออกไปขายสู่ตลาดนะครับแล้วก็จะทำให้เรามีเงินเนาะแล้วเราก็มารับเงินปันผลจากตรงนี้นะครับนี่รับเข้ามาเรื่อยๆและเราก็ต้องสร้างโรงพยาบาลเรื่อยๆนะครับสร้างตึกเนาะนี่สร้างอะไรต่างๆเนาะนี่อย่างเช่นถ้าผมจะสร้างตรงนี้ก็จะเป็น วอลนะครับหรือว่าผนังเนาะนี่สามารถสร้างขึ้นเรื่อยๆนะวิธีสร้างก็แค่วิ่งเข้าไปนี่ไง อันนี้ก็คือประตูไม่ให้คนอื่นเข้านะครับถ้าแบบนี้ก็คือคนอื่นเข้าได้นะครับนี่ประมาณนี้ อันนี้สร้างหน้าต่างนะนี่บาทุกคนสร้างหน้าต่างราคาถูกมากวิ่งเข้าไปเลยแต่เราจะเสียเงินตรงนี้นะนี่นี่สังเกตดูอ่ะเราต้องมีเงินด้วยนะครับนี่สร้างที่นั่งนะครับและนี่ก็จะเป็นคนไข้ที่เดินเข้ามาเนาะอืมเฮ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยอันนี้ก็คือ อ่าคุณหมอใช่ไหมนางพยาบาลเฮ้ยเธอจะทำอะไรวะ นางพยาบาลวิ่งมาแล้วครับอย่าบอกนะว่ามาดูแลคนไข้นี่ไง คนไข้ป่วยดูกันหน่อยแล้วกัน นี่คนไข้มาเรื่อยๆว่ะ ไม่แน่เราอาจจะมี ตังเยอะจากการดูแลรักษาผู้ป่วยก็ได้นะครับเนี่ยอันนี้ก็คือถนนนี่ไง อู้สามารถสร้างถนนได้เลยเหรอ อันนี้ก็คือสร้างถนนเพิ่มนะครับ นี่ อ๋อให้ ให้เรามีถนนเพิ่มขึ้นนะครับนี่สามารถวิ่งมาตรงนี้ด้วยอันนี้ก็คือกาลาดเหรอ อ๋อสร้างกาลาดได้ด้วยก็คือที่จอดรถนะครับทุกคนนะแต่เราเก็บเงินไว้เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะมีอะไรบ้างเนี่ยไอ้เงินตรงนี้มันเพิ่มขึ้นรัวๆเนาะนี่ไงใช่ปะอ่ะเราก็ไปรับตังค์แล้วกันนะตังค์เราหมดแล้วเหลือห้าพันตอนนี้นี่ไง นี่เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนนะถ้าเราจะคูณสองต้องเสียบอกนะครับเจ็ดร้อยกว่าแพงจัดนี่ มาอีกคนแล้วนี่ไง โอ้ยสร้างแบบโหดๆเลยนะครับนี่ buy upgrade เหรอ buy upgrade อะไร เฮ้ย จาก กล่องละห้าสิบบาทกลายเป็นกล่องละเจ็ดสิบห้าบาทนะครับทุกคนตอนนี้นะแล้วก็ง่ายๆเนาะถ้ามันเป็นสีแดงแบบนี้ก็คือเราไม่สามารถที่จะซื้อได้นะครับตังค์ละหมดนี่ไงเหลือสามร้อยห้าสิบนะครับเฮ้ย อ่ะปรับกล้องไปนี้แล้วกันนะเล่นง่ายกว่านี่วิ่งมาได้ตังค์เท่าไหร่ หมื่นสี่นะครับทุกคนเอาไปซื้ออะไรดีคุณหมอนี่จะพอหรือเปล่าเนี่ย อ่ะมาฝั่งนี้อันนี้ก็คือ Windows เฉยๆนะเป็นหน้าต่างนี่แหละนะไม่จำเป็นนะผมว่าเดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกันนะครับอ๋อมันต้องมีห้องคนไข้ใช่ไหม อ๋อแสดงว่าคนไข้มาแล้วเราก็ต้องมีห้องพักคนไข้ด้วยนะครับนี่ อ๋อนี่ทำให้มันสวยเฉยๆอ่ะอืม เดี๋ยวเราสร้างห้องพัก คนไข้ดีกว่านะครับเข้ามานี่ไง table โอเคซื้อหมดเลยแล้วกัน อันนี้สามหมื่นหนึ่งเหรอ อ๋อเราต้องเป็นหมอก่อนเหรอ นี่ไงคนไข้มาแล้วแล้วก็กด E เหรอ เอ้าได้ตังค์มาทุกคนนี่ไงได้ตังค์มาพันเจ็ดเลยว่ะเออว่ะนี่ไงเราต้องเป็นคุณหมอเหรอคุณหมอลูฟี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซื้อหน่อยสามหมื่นหนึ่งมันคืออะไรเนี่ย อ่ะซื้อแล้วอ๋อ สามหมื่นหนึ่งก็คือเราซื้อคุณหมอเลยนะครับนี่ก็คือเราก็ไม่จำเป็นจะต้อง มาทำเองเนาะเออโอเคอันนี้ไงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำจริงป่ะอ่ะ คุณหมอจะรักษาให้ไหมนี่ไงรักษาให้เลย ได้ตังค์เลยนะครับทุกคนนะเออเจ๋งดีว่าแมปนี้ชอบชอบนี่ไง แล้วก็ถ้าเราจะ เอ่อเพิ่มเรื่อยๆก็ได้นะนี่ไง อันนี้เป็นมีดเหรอไม่ไม่ใช่ น่าจะที่ตรวจไข้นะครับอืม นี่ไงมาอีกแล้ว คนนี้เหมือนจะท้องเสียเหรอนี่ไง เฮ้ย ตรวจแป๊บเดียวน่าจะได้เลยใช่ไหม นี่ไง ได้ตังค์มาเป็นรัวๆนะครับแล้วเราก็มารับตังค์ปันผลจากอีเจบัญชีตรงนี้นะครับทุกคนนะเออ อ๋อบายชุด คนงานเหรอ อ๋อเราก็สามารถใส่ได้ไหมทุกคนนี่ไง เฮ้ยแล้วเปลี่ยนชุดแล้วว่ะตอนนี้นะโอ้โหอย่างกับรปภอย่างกับยามเลยทีเดียวเชียวนะครับลูฟี่มึง แล้วก็เปลี่ยนเป็นชุด เฮ้ยชุดนี้เท่ว่ะทุกคนนี่ไง เอาชุดนี้ดีกว่าว่ะเท่ดี มีอะไรอีกบ้าง อันนี้ซื้ออะไรไม่รู้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวรอก่อน แต่ผมสงสัยปืนเนี่ยคืออะไรวะ เอามายิงคนเหนือไม่มึงอู้งานนะมึงโดนกูยิงแน่ <laughs> คุณหมอที่นี่มันโหดจริง อะไรวะน่ะ ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำอมฤตก่อนนะโอเค อ่ะทีนี้เราก็ไปลองอัปเกรดดูสิ อ่ะคุณหมอนี่ก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ยอันนี้คืออะไรในแถวเนี้ย เป็นวอลเฉยๆนะครับอืม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรนะเนี่ย <laughs> ใส่มั่วครับจังหวะนี้อย่าไปคิดมาก นี่ อ๋อ นี่ก็คือปิดก่อนนะ ทำให้มันดูดีๆหน่อย อันนี้ก็คือที่นั่งของคนไข้นั่นเองครับ หรืออาจจะเป็นญาติที่มาเนาะ อันนี้ สี่พัน ซื้อไม่ได้ โอ้โห ตอนนี้เราอาจจะต้องสร้างคุณหมออีกที่หนึ่งนะผมว่านะ อันนี้คืออะไร อินเตอร์เวทเพื่อ boost เหรอ เขาบอกว่าให้ add เพื่อนนะครับ มา add หน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่า หมื่นสองอ่ะ เราก็สร้างอีกห้องหนึ่ง ห้องนี้แล้วกันนี่ไง หนึ่งสอง สาม เหลือหกพันว่ะ อันนี้ก็คืออุบัติเหตุนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีผ้าเป็นแผลเนาะ อ่า แต่ตอนนี้คนไข้ไม่มีแล้ว <laughs> หกพันห้านี่ไง โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย ดออะไรสักอย่างนะทุกคนนะ unlock เหรอ อ๋อ อาจจะต้อง unlock ห้องนี้ก่อนถึงจะ unlock ห้องนี้ได้นะครับ อืม เราต้องหาตังค์สองพันห้านะ น่าจะได้ นี่ไงได้แล้ว แต่ก็น่าจะยังไม่ได้นะ นี่ไงว่าแล้วเชียว <laughs> เหลือของเยอะ อ่ะ นี่ไง คนไข้เริ่มมาแล้ว อืม อันนี้ต้องใช้บอกซื้อนะครับ อ่า เอามาทำอะไรไม่รู้ดูดิของเพียบเลยแถวนี้ แต่อาจจะเกี่ยวกับไอ้ดาบตรงนี้ก็ได้นะ เนาะ อ่า โอเค ไปกันต่อทุกคน เราตรวจได้เลยป่าวะ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ไง ไม่ได้ว่ะ อ๋อ เราต้องใช้อุปกรณ์แบบนั้นใช่ไหมอ๋อ ผมเข้าใจแล้ว แต่เราจะไม่มีอุปกรณ์นั้นเนาะอ๋อนี่ไงเขาเข้ามานี้นะ แล้วเราจะตรวจเขาได้ป่าวะ นี่ไง อ๋อ เราต้องก็เดินมาเอง อันที่สองอ่ะ โอเคเดี๋ยวนะ อ่ะ เอ้า แท็ดนะ แท็ด ไม่ได้ว่ะ เราต้องเอาไอ้นี่มาว่ะ แต่เรายังไม่มีนะ เอางานเข้าแล้วกูฟันคนไข้ได้ไหมเนี่ย ฆ่าคนไข้ <laughs> ผมต้องการไอ้นั่นเหรอ มันเอามันเอามาแต่ไหนเนี่ย โถ มัน อ๋อ มันต้องอัปเกรดห้องนี้ก่อน นี่ไง เหลืออีกอันนึง นี่ เหลือสี่พันห้า โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว สองหมื่นสาม อ่ะ โอเค อัปเกรด สี่พัน อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่ะ โอเค อัปเกรดห้องหนึ่งอ่ะ ยังไม่หมดเหรอ ห้องหนึ่งก็เต็มเลยนะ ห้องหนึ่งเต็มแล้วนี่ อ่ะ ดูก่อนนะ เขามาที่ห้องสอง ห้องที่สอง อ๋อ เราก็เอาขวดนี้มา โอเค โอเค เอาขวดมา นี่ไง เอาขวดมา อ๋อ ถ้าเราจะไม่มีเราก็ทำเอาเองนะครับ เมื่อกี้เหมือนมีคนนี่ไง มีสาวมาว่ะในห้องของผม นี่ อ่ะ โอเค ช่วยเลย อันนี้ก็คือวัดไข้เหรอ วัดไข้ทำไมตรงนี้เหรอ นี่ไง อ๋อ เราต้องทำเองเหรอ แต่มันต้องอัพ อัปเดต ด็อกเตอร์รีบิวสองอะไรสักอย่างนะ แล้วน่า แล้วน่าจะโดนป่วนไม่ได้นะผมว่านะ ไม่ต้องซีเรียสนะผมว่านะ อัปเกรดมีอะไรอีกบ้างนี่ให้ซื้อเนี่ย อันนี้ที่เกี่ยวกับอาหารเท่านั้นนะ เดี๋ยวขออนุญาตวิ่งมาฝั่งนี้ก่อน มาเอาน้ำมีอะไรใส่ให้หมด มันเก็บได้ทีละอันนะ นี่ก็คือหิวเลือดตัวเองอะ มันหิวทำไมวะ <laughs> อ๋อนี่ไงสองหมื่นหกกว่าอะไรไม่รู้ซื้อเลย เพราะว่ามันจะช่วยเราได้นะ อุปกรณ์ อ๋อ เราอาจจะต้องเอาอุปกรณ์พวกนี้แหละไปช่วยคนไข้เหรอ คาดว่า อ่ะ โอเค เงินนี่มันขึ้นช้าเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอเร็วๆหน่อยไม่ได้เลยพวกนี้โธ่ ทำงานช้าจัง อ่ะ สองหมื่นครับจังหวะนี้ป่ะ ฟู้ดแอเรีย อันนี้เหมือนจะมีช่างเหรอ มีน้ำโค้กเหรอ เอาที่ขนมมากินขนมก็มี อันนี้คือที่รีแลกซ์นะของคนไข้ให้ของ ของพวกเรานะครับ อันนี้ไง โอ้ย ไอ้คนนี้ทำไมมึงต้องการเยอะจังเลยวะ ดูดิ เอ้า อ๋อ อะไรก็ได้เหรออันหนึ่ง อันนี้เขาบอกว่าอัปเกรดด็อกเตอร์สอง ด็อกเตอร์หนึ่ง รีบิวอะไรสักอย่างนะ อืม อ้าว อีเจ๊คนนี้เป็นอะไรเนี่ย มึงไม่เป็นอะไรเนี่ย แล้วมึงมันจะเข้ามาทำไมเนี่ย Unlock in Rebuild อ่ะ มันคืออะไรวะทุกคนเม้นบอกหน่อยแล้วกันนะ <laughs> อ่ะ วิ่งวนก่อนนะ เก็บเงินหมื่นห้าแล้ว นี่เก็บหน่อย เก็บหน่อย นี่นี่ อันนี้เลย อันนี้เลย ด็อกเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ย ด็อกเตอร์สเตง อ๋อ ชุดหมอเฉยๆนี่โธ่ กูไม่น่าเลย ชุดหมอตั้งสองหมื่นนะทุกคนไม่น่าเลย <laughs> ไม่มีประโยชน์เลยนะผมว่านะเนี่ย เอ้า เจ๊คนนี้ทำไมอกล้มอย่างนี้เนี่ย ปลดล็อกเลยอ่ะ ผมปลดล็อกให้ อ๋อ เฮลิคอปเตอร์มาเอออาจจะเป็น เอ่อ คนไข้แบบค่าตัวแพงหรือเปล่าวะ นี่ไงมาแล้ว อ่ะ กูมาเองแล้วกัน เอ้า เจ๊คนนี้ก็ทำได้นี่ โอเค อ่ะ คนไข้ต้องการอะไรครับเนี่ย ผ้าพันแผลเหรอ ไปโดนใครตุ๋ยมา ทางนี้อ่ะไม่มี โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ รีบิวอะไรสักอย่างนี่ เกตดันเหรอ รีบิวได้ไหมเนี่ย อะไรไม่รู้ กดมั่วแล้ว <laughs> อ้าว ประตูเฉยๆนี่โถไม่มีอะไรเลย นี่ไง มีแต่ของแต่งมาโถ เอาไว้ว่าเราอาจจะต้องซื้อให้หมดเลยแล้วกันนะมันอาจจะมีอะไรบ้างนะ อ่ะเก็บเงินเก็บเงิน ฝั่งนั้นน่าจะหมดแล้วเหลือฝั่ง food court นะทำอาหารทำ ทำครัวด้วยแล้วกันนะเผื่อ พนักงานในโรงพยาบาลเขามากินเนาะนี่ไง อ๋อมีตรงไอติมด้วยนะเนี่ย <laughs> เรากินได้ป่ะโอ้กินได้ ยังไงทุกคนเรากินได้ป่ะ อ่า มีพิซซ่าให้กินด้วยนะ อันนี้น่าจะเก้าอี้ธรรมดาเนาะโอเคเสียตังค์เฉยๆ หกเจ็ดพันเนี่ย โอ้ยเนี่ยคนไข้มาอีกแล้วอ่ะไปตรวจหน่อยดิ คนไข้เอา ต้องการนี่นี่เหรอ หมอเราทำไมมันน้อยจังเลยวะ นี่ผอ.โรงพยาบาลครับก็ต้องมี งานช่วยลูกค้าบ้างให้ช่วย คนนี้ด้วยอ่ะฮึบ ได้ปะ ไม่ได้อะเหลือเหลือไอ้นี่ ต้องมาหยิบจากห้องนี้ <laughs> เฮ้ยสนุกดีว่ะให้แบบนี้อ่ะ นี่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว อันนี้กดไม่ได้นะ อ๋อรีวิวขั้นสองเหรอก็คือนี่เหรอคืออะไรวะ you cannot delete เหรอ เราต้องทำยังไงถึงจะได้เนี่ย มัน delete cash first ให้เร็วกว่านี้ มันก็ไม่เร็วดิอ่ะกดไม่ได้ดูดิ อะไรวะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องอันนี้ไหม ใช่ไหม อันนี้คืออะไรเนี่ยวอลเฉยๆไม่มีอะไรนี่ก็วอล สกินเฉยๆห้องน้ำเอาไว้ขี้ <laughs> ไม่มีอะไรเสียตังค์เสียตังค์เฉยๆห้องน้ำเนี่ย <laughs> เอาไว้เสียตังค์เฉยๆทุกคนเอานี่ไงคนไข้มาอีกแล้วว่าต้องการอะไรเนี่ยบานแผล มีใครโดนตุ๋ยไหมเนี่ย นี่สายตูดเลยทีเดียวเชียว สองหมื่นกว่าเฮ้ย เล่นไปเล่นมาเพลินว่ะทุกคนสนุกเอาเรื่องนะเนี่ยแมปนี้มาดูหน่อยแล้วกันฝั่งนี้มีอะไรบ้างนะมาช่วยงานแล้วกันช่วยงานลูกน้องกดกดกด กดกดกดเพิ่มเงิน อ่ะไปสร้างกาลาหน่อยแล้วกันนะเผื่อมีคนขับรถมาไงเออนี่ไง อ่ามันจะได้สวยๆเนาะ นี่เอ้ยไม่ใช่เหรอน่าจะเป็น รถหมอหรือเปล่าวะแบบว่ารถฉุกเฉินนะทุกคนว่าไหม อ่ะไปหน่อยแล้วกันอู้นี่ไงคนไข้มาเป็นรัวๆเลยว่ะ คนไข้ครับขออนุญาตเข้าไปตรวจหน่อยเป็นไงบ้างเนี่ยหมอของผมอ่ะโอเค เต็มทุกที่เอาให้คนนี้ ทำไมมึงไม่เข้าห้องนี้วะมึงจะเดิน เลยไปทำไมวะเนี่ย <laughs> ดูดิป่วยแบบนึงแต่เข้าไปอีกห้องหนึ่งนะ อันนี้คือแคชเหรอเงินเหรอ อืมมันเรายังไม่ครบเหรอมันเลยไม่ให้ผ่าน <laughs> อะไรวะเนี่ย นะไปกันต่อทุกคน พอโรงพยาบาลก็จะงานบุญแบบนี้นะนะ เหลือหนึ่งว่ะนี่ไงฮึบ อุ้ยทำไม ตรงนี้มันเยอะจังเลยวะผมจะเปิดไว้หมดเลยนะเพราะว่าคนอื่นเราเกรียนเราไม่ได้นะครับ นี่ ambulance มาทุกคนนี่ไงมีรถด้วยนะอาจเป็นไปได้ว่าถ้าเราซื้อแล้วอาจจะมี รถมาอีกก็ได้นะครับรถส่งพยา พยาบาลนะคนป่วยอะไรอย่างนี้เนาะ สองหมื่นเลยนะเดี๋ยวขอรอตังค์ก่อน ช่วยคนไข้ก่อนครั้งละเป็นพันนะครับทุกคนนะนี่รวยเละเลยทีเดียวเชียวนี่ไง เท่าไหร่วะอันนี้มัก ขึ้นมาว่ะมันจะขึ้นมาทำไมนี้อะไรวะ จะให้กูจอยกรุ๊ปอะไรกับพวกมึงเนี่ย <laughs> มักขึ้นมาแบบงงง อ่าไอหมอนี่โอเค เราไปป่วนคนอื่นไหม ไม่ใช่ป่วนหรอกไปดู ของเขาหน่อยโอ้ดูดิเขามี ambulance แล้วว่ะเฮ้ยเราน่าจะมีแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่มีอ่ะสองหมื่นหกเลยอ่ะ สองหกนะครับทุกคนนะ นี่โอเคซื้อได้แล้วล่ะ พอดีหมด พอดีไม่มีตูดสายโอ้นี่ไงขับรถได้ด้วย แล้วต้องขับไปไหนเนี่ยเอาเดี๋ยว เอาแล้วให้ขับไปไหนเนี่ย <laughs> แล้วจะให้ผมขับไปไหนเนี่ยรถ ambulance อะไรเนี่ย เลี้ยวยากซะด้วย โอ้ใครเล่นวะน่ะดูดิ สามล้านกว่าอะไรก็ไม่รู้เยอะมาก ต้องถอยรถเข้าไปครับทุกคนเข้าซอง เหมือนยังไม่หมดนะทุกคนมีอะไรไม่รู้เพิ่มมาด้วย อืม อันนี้ก็คือเราทำงานเองนะครับส่วนฝั่งนี้เสียบอกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับของด้วยเปื่อยใช่ไหม เล่นไปเล่นมาเราจะทำหมดทุกอย่างนะครับเนี่ย อาหารนี่เสียเงินฟรีเฉยไม่เห็นมีอะไรช่วยอะไรเลย ซื้อถังขยะหกพัน <laughs> ถังขยะบ้านมึงนี่ทำไมแพงขนาดนี้โธ่เอาไอ้นี่เป็นอะไรเนี่ยโธ่ หัวแตกเหรอ อ๋อตรงจากตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นแปลกๆนะเนี่ย ช่วยคนไข้ก่อนแต่ก็ยังดีนะที่พวกคนไข้พวกนี้นะครับมัน มันไม่เอาอะไรเยอะนะว่าไหม นี่ไง โอเค แล้วก็ตรงนี้เหลือ เหลือน้ำน้ำเงินน้ำเงินนะเขียวๆนะนี่ไง มันเก็บได้เยอะๆไม่ได้เหรอโธ่ อันนี้ก็ขึ้นจังเลยโถจะบ้า <laughs> เอามันสายฟรีอยู่แล้วโถแค่นี้จะเติมได้ไง นี่ โหสามหมื่นสองทุกคน บวกได้ยังวะ ยังไม่ได้เหรอ เงินอาจจะยังไม่พอ อืม ชักจะง่วง <laughs> โอเคมาอีกครับท่านนี่ โอ้โหมาแบบรัวๆยืนอยู่อย่างนี้ก็ได้นะ คิดว่า ไม่ได้เหรอ นี่ไงเงินขึ้นรัวๆไป ดูแลคนไข้ดีกว่าทุกคน นี่ไงคนนี้เป็นอะไรเนี่ย ต้องการตรวจนะ เจ๊คนนี้ก็ไม่เดินออกจากห้องนี้เลย หมอน่าจะซื้อได้นะผมว่านะนี้ซื้อได้หน่อยเกินไป ซื้อได้จิตเดียวอ่ะโอเคมีอะไรบ้างที่เราจะต้องซื้อเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อให้หมดทั้งโรงพยาบาลเลย นี่ไงฝั่งนี้ยังไม่ซื้อเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยฮึบ ได้สปริงมาสักอย่างนะครับเนี่ย อืมสปริงปืนฉีดน้ำ แมส แมสเหรอนี่ไงโอ้ย ลูฟี่ใส่แมสด้วยครับทุกคนจังหวะนี้โอ้ยเท่ว่ะเฮ้ยข้างบนว่ะ ข้างบนเหมือนเป็นโรงพยาบาลลอยฟ้าเหรอ โอเค ได้ตังค์ ผมซื้อจนหมดทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวฝั่งนี้ว่านี่ไง อย่าบอกนะว่า สร้างชั้นสองโอ้นี่ไงใช่ด้วย โอ้ทุกคนสร้างชั้นสองว่ะนี่ไงมาแล้วโอ้ <laughs> เยอะจัดเลยว่ะนี่คืออะไรเนี่ย เจ็ดพันเหรอ อันนี้คือแคส โอ้ถ้าเราอยากได้หนึ่งร้อยล้านเราต้องเสียตังค์นะครับจะเท่าไหร่เนี่ย แปดร้อยเหรอ อันนี้ห้าแสนอะไรเนี่ย เฮ้ย เราสามารถสร้างคนเพิ่มได้วะทุกคนนี่ไงจากด้านบนโอ้ยผอ.โรงพยาบาลโดด <laughs> โดดมาแต่ตรงนี้เลยว่ะ นี่ไงแล้วก็ขึ้นไปข้างบน ให้คนนี้อยากให้มันช่วยเราอ่ะแต่มันต้องเสียบอกนะโอ้โคตรเยอะเลยว่ะ เยี่ยวก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ทำโรงงานนรก <laughs> อย่างกับโรงงานนรกใช่ไหมอ่ะโอเคนี่ไง เงินเราก็จะเพิ่มขึ้นรัวๆนะจังหวะนี้นี่ไง แสนห้าเลยเหรออะไรเนี่ย จ้างคนงานแสนห้าเลยแพงยังวะเฮ้ยแต่มันขึ้นทีละสามพันว่ะนี่ไง ทีละสามพันเลยทีเดียวเชียวอุ้ยเงินเราน่าจะเยอะนะเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องมาซื้อนะพันห้า นี่ไงเจ๊ทำแป๊บเดียวได้มาห้าหมื่นนะดูดิ เออว่ะ เราต้องเก็บเงินแสนห้าไปซื้อที่ชั้นสองนะครับทุกคนนะโอเคครับก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำชั้นสองนะครับเหมือนเราจะซันเซ็ตชั้นแรกไปแล้วนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวเจอในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม